เจริญทองคาครับวันนี้เนี่ยมีรถครอบครัวครับผมนะที่ระบบความปลอดภัยครบมากๆนะผมนั่นก็คือ Toyota Veloz ครับเป็นตัวท็อปเลยนะผม 1.5 Premium ครับโมเดลที่ได้ไปนะเป็นโมเดลปี 22 นะครับเปิดและปิดการเตือนชนนะครับทางด้านข้างเขาจะมีระบบของ traction control ครับรวมไปถึงเขาจะมีส่วนของ Blind Spot หรือว่า BSM นั่นเองครับโอ้โหที่สภาพดี enjoy ทุกการเดินทางแน่นอนครับแอร์เย็นรอบคันนะครับพับเบาะต่างๆได้จุใจอเนกประสงค์สุดๆเจริญทองคาครับวันนี้เนี่ยมีรถครอบครัวครับผมนะที่ระบบความปลอดภัยครบมากๆนะผมนั่นก็คือ Toyota Veloz ครับเป็นตัวท็อปเลยนะผม 1.5 Premium ครับโมเดลที่ได้ไปนะเป็นโมเดลปี 22 นะครับก่อนดูคลิปเต็มผู้ชมครับรบกวนหน่อยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Regent Home Car ครับมาคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่า Veloz เนี่ยครับผมเป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นเนาะที่ดีไซน์คุณผู้ชมครับหล่อมากส่วนตัวชอบนะครับแล้วก็มีฐานผลิตอยู่ที่อินโดนะครับงานประกอบต่างๆจะสู้บ้านเราไม่ได้นะอันนี้ก็เรียนตามตรงนะครับแต่ความคุ้มค่าที่ผมมีที่ผมมองนะว่าค่อนข้างครบนะครับอย่างดีไซน์ด้านหน้าคุณผู้ชมครับคุณจะได้ในส่วนของ grille ที่เป็นสีดำ piano black แบบนี้นะมีกล้องหน้าให้นะครับเพราะว่า Veloz ของเขานะมีกล้อง 360 ให้นะครับระบบไฟต่างๆคุณผู้ชมครับเป็น LED หมดแล้วเป็น Full LED เลยนะครับส่วนไฟเลี้ยวครับคือไฮไลท์เลยเป็นแบบ sequential นั่นเองนะครับซึ่งสวยงามนะซึ่งตอนนี้เรามีเพิ่มมาคันหนึ่งก็คือคันนี้เนาะเป็นสีขาวนะครับเรามีสีขาวกับสีบรอนซ์ตอนนี้นะ2คันเท่านั้นเลยช้าหมดแน่นอนนะครับมาด้านข้างผู้ชมครับด้านข้างสีสันสวยงามผู้ชมล้อแม็กเนี่ยผมเป็น 17 นิ้วนะเป็นสี two-tone นะครับผมสภาพคือพร้อมใช้งานเลยนะครับด้านข้างถัดไปนะจะมีสีขาวตัดกระทั่งชิ้นงานสีดำแบบนี้นะเป็นงานพลาสติกนะครับสีดำแบบนี้กระจกด้านข้างพับปรับไฟฟ้าไฟเลี้ยว LED นะครับแล้วมีกล้องตัวนี้ให้เห็นไหมอันนี้คือกล้องรอบคันนะครับมือเปิดนะเป็น smart keyless แบบนี้ครับสามารถปลดล็อกรถง่ายๆนะอันนี้ผมอ่ะรถไม่ได้ล็อกนะล็อกรถครับเพียงแค่เราเอานิ้วสัมผัสบริเวณด้านข้างตรงนี้ครับเราล็อกแล้ว ปลดล็อกรถครับสัมผัสเบาๆแบบนี้ก็ปลดล็อกรถได้แล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมเสริมนิดนึงเป็นเกร็ดนิดนึงนะครับเพราะว่าลูกค้าบางท่านสงสัยว่าฉันจะล็อกรถยังไงอันนี้ปลดล็อกรถ ล็อกรถอยู่ไหนไม่เห็นมีเลยคือตรงนี้นะครับปลดล็อกรถ กดไปที่โลโก้โตโยต้าได้เลยนะครับผมเคยหาไม่เจอมาแล้วคุณผู้ชม <laughs> นะครับเลยมาแบ่งปันกันเนี่ยมาดูต่อคุณผู้ชมครับด้านบนมีส่วนของราว rack หลังคาให้แบบนี้นะครับผมใครไปต่อยอดเนาะจะติดตั้ง rack หลังคาเพิ่มเติมครับก็สามารถทำได้สบายๆนะครับผมแล้วทางด้านหลังคุณผู้ชมครับเขาจะได้เป็นแบบว่าไฟเบรกนะเป็น LED แบบนี้นะเป็น guide lighting เนาะซึ่งผมมองว่าด้านท้าย Veloz สวยเป็นบาร์แบบนี้เลยคุณผู้ชมครับตอนเปิดตอนคืนนะสวยมากนะครับสปอยเลอร์เนี่ยผมพร้อมกับเสาอากาศแบบ shark fin ก็มีให้แบบเป็น default แล้วเนาะนะครับซึ่งเป็นรถ7ที่นั่งครับผม3แถวแบบนี้นะครับนี่เป็นไงอันนี้คือเราเนี่ยนะครับยกขึ้นมาทุกที่นั่งนะครับแล้วอีกคันหนึ่งผมทำตัวอย่างไว้ให้เห็นแล้วเนาะจะเป็นการพับเบาะ2แถวนะครับมันจึงทำให้เจ้า Veloz นะครับเป็นรถคันเดียวในบ้านได้เพราะว่า1เลยครับผมสมมุติเราโดยสาร2ท่านนะก็คือเก็บของด้านหลังแบบจุใจวางที่นอน topper ต่างๆได้นะครับหรือถ้าเกิดเรามีเพื่อนๆครับแก๊งเพื่อนต่างๆเนาะก็คืออัดกันไปได้7คนเลยถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ซึ่งเรามีแบบนี้ให้เลือก 2 คันนะเป็นตัวพรีเมียมทั้งคู่นะครับผมตัวทุกคันของเรามีใบ cer นะครับต่างๆให้เรียบร้อยนะรับประกันว่ารถของเราทุกคันนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำรั่วต่อหรือว่ากรอใหม่ใดๆทั้งสิ้นครับเดี๋ยวเราไปเปิดดูห้องเครื่องหัวใจหลักครับผมว่าห้องเครื่องเขาจะเป็นประมาณไหนไปดูกันครับคุณผู้ชมครับซึ่งทั้งสองคันนี้ได้เครื่องยนต์ขนาดเดียวกันเนาะ 1.5 ลิตรครับรหัสเครื่องคือ 2NR นะครับผม Dual VVTi เนาะบอดี้โครงสร้างเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกันนะอันนี้เราเปิดคันสีเทาให้ดูนะคันขาวก็เปิดให้ดูได้นะแต่แอบเซอร์ไพรส์ไว้ใครอยากเห็นห้องเครื่องคันขาวนะครับผมด้านล่างได้เลยครับ SI ที่ YT Regent นะครับผมอ่ะมาดูโครงสร้างกันคุณผู้ชม mark ต่างๆ spot ต่างๆน็อตต่างๆนะสวยกริบ นะครับผมนี่น็อตแบบนี้เลยนะครับซึ่ง Veloz ข้อดีของเขาก็คือเราดูคานหน้าง่ายมากคุณผู้ชมเพราะว่าไม่มีพลาสติกหุ้มนะครับอันนี้เป็นแบบจากโรงงานเลยนะเราไม่ได้แกะออกนะครับผู้ชม mark ต่างๆสติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับอยู่ครบครันแบบนี้เนาะด้านข้างเช่นเดียวกันนะครับน็อตไม่มีการขยับแกะถอดไขเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมฉนวนความร้อนเดิมมีให้ครบนะครับซึ่งอัตราสิ้นเปลืองของเขาที่ทำได้คุณผู้ชมครับจะอยู่ประมาณ 15 โลลิตรเนาะซึ่งอยู่การใช้งานของเราด้วยนะครับถ้าเกิดรถติดๆหน่อยก็อาจจะขยับเป็น 13 ได้นะแต่ถ้าเกิดออกต่างจังหวัดครับ 15 16 ทำได้สบายนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันครับผมว่าภายในของ Veloz ครับผมจะเป็นประมาณไหนเนาะแล้วก็มีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจบ้างครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมได้อยู่ใน Veloz แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องยนต์กันครับผมเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ครับ push start เขาได้อยู่ทางด้านซ้ายนะครับกดเลย โอเค ชึ่งเดียวติดคุณผู้ชมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะมีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผมอันดับแรกเลยที่ผมเห็นอย่างเด่นชัดแล้วก็คือในส่วนของตรงหน้าปัดเรือนไมล์คุณผู้ชมครับเขาจะเป็นแบบว่าดิจิตอลแล้วนะครับผมทางด้านล่างนี่เป็นการบอกของรอบเครื่องยนต์นะครับด้านขวามือเป็นการบอกความเร็วนะครับผมแล้วก็ขีดของน้ำมันนะสถานะรถที่เตือนตอนนี้คือเราเปิดประตูไว้แล้วก็น้ำมันจะหมดนะครับก็มีขึ้นเตือนมาให้เห็นชัดเจนเนาะนะครับผมพวงมาลัยผมชอบมากคุณผู้ชมเขาได้มี grip lock ให้ตรงนี้ให้นะวัสดุจะเป็นหนังยูรีเทนนะครับผมซึ่งดีไซน์ของเขาเป็นดีไซน์3ก้านเนาะตัดกับสี piano black กับสี silver นะครับมีโหมดการขับขี่ให้2โหมดนะมี power mode นะครับผมกับ eco mode นะมีให้เลือก2โหมดเนาะนะครับแล้วก็มีการ setting ต่างๆนะเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายที่เข้าออกได้นะครับรวมถึงการกดดูกล้อง360ครับผ่านพวงมาลัยได้นะครับโดยการกดแค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับคุณก็ดูกล้อง360ได้แล้วอเนกประสงค์สุดๆคุณผู้ชมนะครับแล้วขยับมาคุณผู้ชมเจอกับระบบปรับอากาศนะครับผมแต่เขายังไม่เป็น dual zone นะ แจ้งให้ลูกค้าทราบก่อนนะครับผมแต่ว่าโดยรวมถือว่าใช้งานง่ายนะครับเป็นดิจิตอลแล้วเนาะนะครับเกียร์อัตโนมัติครับผมแบบ CVT คุณผู้ชมครับนะนี่เข้าลื่นๆเลยคุณผู้ชมครับทุกเกียร์นะไม่มีกระตุกใดๆทั้งสิ้นนะครับผมสามารถเล่นโหมด manual ได้ Shiftronic ได้นะครับ ส่วนต่อไปให้ผมขยับมาทางด้านล่างนะจะเจอกับ Wireless Charger ครับ Wireless Charger ตรงนี้เนาะสามารถวางมือถือที่รองรับการชาร์จแบบไร้สายได้เนาะรวมไปถึง auto brake hold กับเบรกมือไฟฟ้าก็คือมีครบในเจ้า Veloz คันนี้นะครับและส่วนต่อไปที่ผมชอบก็คือในส่วนของเบาะผู้ชมครับวัสดุเบาะของเขาเป็นวัสดุทั้งหมด 3 อย่างครับจะมีหนังผ้าแล้วก็ Alcantara นะครับซึ่งคุณจะได้สัมผัสเบาะที่มีเรียก texture การสัมผัสใช่ไหมสามแบบในเบาะตัวเดียว ซึ่งโอเคเลยนะครับไม้บังแดดคุณผู้ชมครับมีมาให้เป็นมาตรฐานอยู่แล้วเนาะแต่กระจกคุณผู้ชมครับมีให้แค่ฝั่งคนนั่งฝั่งเดียวนะคนขับไม่มีมาให้พร้อมกับมีไฟส่องมาให้แค่ฝั่งคนนั่งด้านข้างนะครับคนขับไม่ต้องส่องหน้ามั้งคุณผู้ชมเห็นไหมที่เราบอกว่ารถผลิตอินโดคุณผู้ชมจะประมาณนี้แหละนะครับอ่ะไฟ LED ครับผมมีมาให้เรียบร้อยนะครับสวยงามผ้าหลังคาสวยคันนี้เนาะก็คือพร้อมใช้งานเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งเครื่องหน่อยคุณผู้ชมครับเครื่องยนต์ 2NR 1,500นะครับ VVTi ประมาณนี้เนาะรอบเครื่องยนต์ล็อกไว้ที่ 4,000 รอบนะครับก่อนจะไปด้านหลังคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูระบบความปลอดภัยกันก่อนแล้วกันนะครับทางด้านขวามือตรงนี้คุณผู้ชมครับจะมีระบบของการกดเปิดและปิดการเตือนชนนะครับ ทางด้านข้างเขาจะมีระบบของ traction control ครับรวมไปถึงเขาจะมีส่วนของ Blind Spot หรือว่า BSM นั่นเองนะครับสามารถ setting ผ่านพวงมาลัยได้เนาะจะเป็นการขึ้นสัญญาณโชว์ตรงมุมกระจกนะเอา insert ให้ดูจะเป็นประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับผมลองมานั่งแถว 3 ดูก่อนนะโอ้โหคุณผู้ชมเซอร์ไพรส์มากนะครับอันนี้คือผมไม่ได้ปรับเบาะเดินหน้าหรืออะไรเลยนะครับผมสูง 175คุณผู้ชมครับก็คือนั่งได้สบายนะแต่ต้องปรับหมอนขึ้นนะ headroom คุณผู้ชมครับก็คือประมาณสัก 3 นิ้วสอดนะครับ legroom ประมาณครึ่งกำปั้นนะครับก็ถือว่าโอเคนะกับรถยนต์ 7 ที่นั่งแนว MPV แบบนี้นะครับด้านข้างจะมีที่วางใส่ของกระจุกจิกให้อยู่นะแต่ไม่มีในส่วนของที่วางแก้วให้นะครับระบบปรับอากาศทางด้านแถว 2 แถว 3 ก็คือลมเย็นนะครับมาถึงตรงนี้เลยนะครับซึ่งเขามีปุ่ม stick ตรงนี้ผู้ชมครับในการบิดเพิ่มแรงลมแอร์เองได้นะ นี่เราไม่ต้องง้อคนข้างหน้าเลยคุณผู้ชมนะครับหรือนะครับผมถ้าเกิดเราเดินทางไกลคุณผู้ชมครับอยากสบาย นั่งแถว3สุดใช่ไหมคุณผู้ชมครับประทานโทษนะครับผมคุณสามารถวางเท้าพาดไปได้เลยแต่ผมขออนุญาตไม่ทำให้ดูในคลิปนะมันจะดูไม่ดีเท่าไหร่พาดเท้าแบบนี้ได้เลยคุณผู้ชมครับซึ่งโอ้โหคุณไม่อยากจะคิดเลยว่ามันจะสบายขนาดไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมย้ายไปนั่งแถว2ให้ดูครับมาดูความกว้างขวางเจ้า Veloz คันนี้กันครับคุณผู้ชมครับอ่ะเรามานั่งแถว2กันแล้วเนาะเมื่อกี้เรานั่งแถว3ไปนะครับเนี่ยเบาะผมไม่ได้ปรับไปเลยคุณผู้ชมครับอันนี้สไลด์อีกตำแหน่งหนึ่งเลยแบบนี้เลย ยังเหลือพื้นที่ขนาดนั้นนะคุณผู้ชมนะครับหรือเราจะสไลด์เดินหน้าครับ โอ้โหคุณผู้ชมแถว3มันนั่งสบายจริงๆนะติดใจทั้งชักติดใจแล้วคุณผู้ชมนะครับอ่ะวัสดุเบาะแถว2กันคุณผู้ชมครับเหมือนด้านหน้าเลยนะครับเหมือนกันทุกตำแหน่งเลยเนาะเป็นวัสดุมีหนังมีผ้ามี Alcantara นะครับแล้วก็มีในส่วนของที่พักแขนมีให้ไหมเนี่ยโอเค คุณผู้ชมครับที่พักแขนตรงกลางมีมาให้เนาะปรับพนักพิงครับเอนหน่อยสิ อุ้ย เซอร์ไพรส์เพราะว่าผมเคย ไม่เคยหรอกก็รู้อยู่แล้วแต่ไม่เคยปรับเอนจริงๆอย่างเงี้ยแค่รู้ว่ามันพับนอนได้คุณผู้ชมสบายมากอะถ้าเกิดเราเอาหมอนเอาคอออกใช่ไหมนอนสุดได้เลยนะเป็น sofa bed ได้เลยนะคุณผู้ชม นะครับโอเคมาสรุปกันนะครับว่า Veloz คันนี้เหมาะกับใครอันดับแรกเลยนะเหมาะกับสำหรับคนที่แบบว่าเป็นแบบว่าพนักงานจบใหม่นะทำงานได้สัก 3-4 ปีอยากหารถสักคันหนึ่งเอาไว้ใช้งานครับที่เป็นรถที่อเนกประสงค์นะครับผมแล้วก็มีแผนว่ากำลังจะสร้างครอบครัวเร็วๆนี้นะครับหรือมีสมาชิกในบ้านเยอะอยากให้ไปก็ได้ทางแก๊งนะครับมีเพื่อนเยอะก็ดีนะครับผมมองว่า Veloz เนี่ยคือตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับด้วยเครื่องยนต์ของทางโตโยต้านะครับมันทนอยู่แล้วมันอึดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ราคาขายต่อคุณผู้ชมครับ Veloz คือแข็งมาก นะครับนะเหมาะกับกลุ่มนี้ละ1กลุ่มนะกลุ่มที่2ครับเหมาะสำหรับผู้สูงอายุหรือนะครับผมคนที่วัยแบบว่ากำลังที่มีครอบครัวอยู่แล้วมีลูกเพิ่มเติมนะครับมีสมาชิกในครอบครัวเยอะเช่นคุณพ่อคุณแม่นะครับมีลูกมีหลานผู้ชมไปได้ทางแก๊งครับนะโอ้โหที่สภาพดี enjoy ทุกการเดินทางแน่นอนครับแอร์เย็นรอบคันนะครับพับเบาะต่างๆได้จุใจอเนกประสงค์สุดๆนะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปสรุปราคาครับผมเรทผ่อนโปรโมชั่นนะครับที่ Regent Home Car จัดให้คุณในวันนี้ครับเรื่องครับเป็นไงบ้างครับกับทาง Toyota Veloz ทั้ง2คันที่ผมนำมาเสนอวันนี้นะครับผมเรียวๆมันๆเลยคุณผู้ชมครับกับราคาเริ่มต้นเนี่ยเพียงแค่ 595,000 บาทเท่านั้นครับกับเรทผ่อนเริ่มต้นประมาณสัก 11,000 บาทบวกลบครับหากคุณกำลังตามหารถครอบครัวเอาไว้ใช้งานนะครับผมฝาก Veloz 2คันนี้ครับไว้พิจารณาด้วยนะครับผมรถทุกคันโครงสร้างนะครับเกรด A ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือการเขี่ยหรือกรอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมหากคุณกำลังลังเลนะว่าจะมาดูรถดีไหมให้เราไปดูให้ดีไหมแจ้งมาได้เลยครับด้านล่างนี้เลยครับ @YT Legend ครับหรือเบอร์ติดต่อด้านล่างนะครับ0894588661 ครับผมเจ Regent Home Car ครับและทีมงาน Regent Home Car ทุกท่านนะครับพร้อมดูแลลูกค้าทุกคนแน่นอนนะครับรับซื้อรับ turn นะครับเอารถไปให้ดูได้ถึงหน้าบ้านนะครับนัดหมายกันได้ล่วงเวลาทำการได้นะครับยินดีให้บริการทุกคนแน่นอนนะครับก่อนจากกันไปครับไลค์แชร์ Subscribe ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ